ที่มาถึงคำว่ากิจ ของจิต กิจของจิต นี่เป็นเรื่องที่ละเอียด ไกลออกไปเฉพาะเรื่อง ซึ่งไม่จำเป็น มากมายอะไรแต่ถ้ารู้ไว้ก็ดี สิ่งที่เรียกว่า คืออะไรไปดูไปฟังที่คำว่าจิตอธิบายไว้โดยละเอียด เดี๋ยวนี้ก็สรุปแต่คำว่าจิตนี่คือความรู้สึกคิดนึกได้ที่มันคิดนึกได้ข้างใน คนเราที่เรียกว่าจิต หรือว่าที่เราเคย ถือว่าอะไรคือจิตก็คืออันนั้นก็แล้วกัน มันมีกิจของจิต อยู่ตามธรรมชาตินั่นก็อย่างหนึ่ง เรื่องนี้มีอธิบายอยู่ในอรรถกถาของอภิธรรมบ้างในคัมภีร์วิสุทธิมรรคบ้าง ว่าสิ่งที่เรียกว่าจิตนั่นน่ะมันทำกิจของมันอย่างไร นัยยะที่หนึ่งกิจของจิต ตามภาษาคน อย่างที่กล่าวไว้ในพระคัมภีร์นั้นๆนะ เขาเริ่มขึ้นมาด้วย ปฏิสนธิกิจ เริ่มขึ้นมาด้วยจิตเนี่ยทำหน้าที่ปฏิสนธิ เช่น ตั้งต้นการปฏิสนธิขึ้นมาเรียกว่าในขณะนั้นจิตทำหน้าที่ปฏิสนธิ ขณะหนึ่งเสร็จไปแล้วก็เหลืออยู่ เป็นภวังคจิต คือจิตที่ทำหน้าที่เป็นตัวภวังค์เป็นตัวภวะคือเป็นตัวภพ คือจิตที่จะไม่ดับ ลงไปกว่า จะถึงที่สุดของชาติหนึ่ง มันจะมีจิตที่ ตั้งอยู่เป็น พื้นฐานจิตชนิดนี้ก็เรียกว่าภวังคจิต มันทำกิจ คือเป็นองค์แห่งภพ ภพนี้เรียกว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็มีจิตชนิดหนึ่งเป็นจิต สามัญทั่วไปเนี่ย เรียกว่าภวังคจิต เพียงแต่ว่าทรงตัวอยู่ได้โดยการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีความหมายว่าดีว่าชั่วว่าบุญว่าบาปอะไร ก็จะให้มันเป็นสิ่งที่ทรงอยู่ได้นี่ จิตทำกิจอย่างนี้ ก็เรียกว่าจิตในภวังค์ จิตนั่นก็เรียกว่าภวังคจิต ก็มีอยู่ตลอดเวลาจนกว่าจะมีอันอื่นมาแทรกแซง เดี๋ยวนี้เป็นเรามนุษย์เราคนเราเนี่ยมีภวังคจิตอยู่เป็นพื้นฐานนะ ที่พอมา ถึงเวลา ที่มันจะทำหน้าที่กำหนด รับอารมณ์ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันเกิดไปกระทบกันเข้า เช่นตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นเป็นต้น มันก็มีการรับอารมณ์นั้น ก็เกิดไอ้สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณขึ้นมา อาวัชนจิตทำกิจ กำหนด หรือว่าติดต่อกับอารมณ์นั้น แล้วเกิดวิญญาณจิต คือจิตที่รู้อารมณ์นั้นถ้าทางตาเรียกว่าจักษุวิญญาณทางหูเรียกว่าโสตวิญญาณ ทางจมูกเรียกว่าฆานวิญญาณทางลิ้นเรียกว่าชิวหาวิญญาณทางกาย ทางผิวหนังทั่วไปเรียกว่ากายวิญญาณ นี่ก็เป็นชื่อของจิตหนึ่งหนึ่งแล้วก็ทำกิจ คือวิญญาณ วิญญาณแปลว่ารู้แจ้งในอารมณ์ จิตคือทำการรู้แจ้งในอารมณ์ เรียกว่าวิญญาณกิจ หรือจะเรียกว่าวิญญาณจิตก็ได้ นั่นจึงตัดกันทำทางตาทางหูแล้วแต่ว่ามันจะมีอะไรมา ก็เรียกว่า กิจเหมือนกันกิจของจิตคือทำหน้าที่เป็นวิญญาณ ที่ในการทำหน้าที่วิญญาณครั้งหนึ่งหนึ่งนั้นมันยังมีกิจต่อไป เพราะฉะนั้นว่าเกิดจากสู่วิญญาณรับรูปมาแล้ว มันก็ทำหน้าที่ ต่อไปอีกคือสัมปติฉันนกิจ สัมปติฉันนกิจ คือทำหน้าที่ รับ เต็มที่คือรู้สึกเต็มที่รับเต็มที่ จิตเวลานั้นเรียกว่าสัมปติฉันนจิต และกิจของมันเวลานั้นก็เรียกว่าสัมปติฉันนจิต รับอารมณ์เต็มที่ ตามที่วิญญาณมันจะสัมผัสอย่างไร หลังจากนั้นก็ มีกิจหรือหน้าที่เรียกว่าสันตีรณกิจ คือพิจารณา ทำความรู้สึกรู้จักกันเป็นอย่างดีกับอารมณ์นั้น ทำกิจ พิจารณา เรียกว่าสันตีรณกิจ จิตในขณะนั้นก็เรียกว่าสันตีรณจิต ที่ถัดไปอีกหลังจากการพิจารณาแล้วมันก็มีการแน่ใจ คือว่ารู้สึกแน่ใจพอใจดีใจก็ได้แล้วแต่มันเป็นสิ่งอะไรเกิดขึ้น อย่างนี้ก็เรียกว่าโวฏฐปนกิจโวฏฐปนกิจ คือจิตมันทำกิจที่มันแน่ใจลงไปในอารมณ์นี้ว่าจะเอากันอย่างไร เสร็จแล้วก็มีจิตที่เรียกว่าชวนกิจคือจิตที่แล่นไปยังอารมณ์นั้นเต็มที่ หมายความว่าเสวยเวทนาหรืออะไรเต็มที่ คือว่าแล่นไปเต็มที่เพื่อจะ ถือเอาประโยชน์จากอารมณ์นั้นอย่างเต็มที่นี่เรียกว่าชวนะ หลังจากนั้นไปอีกก็เรียกว่าตถารัมมณกิจ มีสิ่งนั้นเป็นอารมณ์หมายความว่าเสวยเวทนาเต็มที่ จนกว่าจะถึงที่สุดของเวทนานั้น ทุกอารมณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกวันทุกคืนทุกเดือนทุกปีอย่างนี้ กิจของจิต ตั้งแต่อาวัชนกิจมาถึงตถารัมมณกิจเนี่ยมีได้ตลอดชีวิต จนกว่าถึงวาระสุดท้ายที่คนนั้นมันจะตายไปจึงจะเรียกว่า จุติกิจ ที่เรียกว่าจุติ ตัวหนังสือเขาเป็นจุติกิจ จิต จะจุติจากชาตินี้ไปสู่ชาติอื่น จิตนั่นเวลานั่นเรียกว่าจุติจิต จิตของมันในขณะนั้นเรียกว่าจุติกิจ นี่ทบทวนตามภาษาในพระคัมภีร์ พวกนั้นนะ ที่กล่าวอย่างภาษาคนนะ ก็ว่าคน เกิดมาชาติหนึ่งสมมติว่าอายุ80 ปีเนี่ย มันก็ตั้งต้นด้วยปฏิสนธิจิต ทำหน้าที่ปฏิสนธิจิตขึ้นมาก่อน แล้วก็ทำให้เกิดภวังคจิตมีหน้าที่เป็นภวังคกิจทำจิตให้เป็นตัวภพอยู่ ตลอดภพหนึ่งนี้ ที่ระหว่างนั้นก็มีอาวัชนะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายสลับกันตามเวลา แล้วก็มันทำหน้าที่รับโดยละเอียดพิจารณาโดยละเอียด ตกลงใจโดยละเอียดก็แล่นไป สู่อารมณ์นั้นหมดทั้งใจ เสวยอารมณ์นั้นจนกว่าจะ หมดเรื่อง จนกว่าจะ ถึงวาระสุดท้ายคือจะตายหรือจะจุติ ตีไม่เป็นเขาตียำรัวแล้ว ตีไม่เป็นคนเขอไม่เคยตี เขาตีตั้งพระสังฆราชเวลานี้เขาตั้งให้ตีระฆังตีกลองตีกลองใน เวลาก็แต่งตั้งพระสังฆราชองค์ไม่กับกรุงเทพ